สิ่งนี้แต่เนิ่นๆ เพราะมีหลายคนมากเลยถามหมอเฟิร์นว่ากลัวว่าจะเป็นมะเร็งจังเลย เพราะว่ามีญาติพี่น้องคนในครอบครัวเนี่ยมีประวัติเป็นโรคมะเร็ง ทำยังไงดีถึงจะช่วยป้องกันโรคนี้ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ หมอเฟิร์นวันนี้จะเอามาเทคนิคมาให้คุณสามข้อ ซึ่งต้องย้ำมากๆ บอกคุณก่อนเลยว่าไม่ใช่รักษานะ เป็นวิธีการป้องกัน ย้ำไว้ก่อนว่าสามเทคนิคที่จะเอามาฝากคุณวันนี้ เป็นเพียงวิธีการช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งของคุณในอนาคต ไม่ใช่วิธีรักษา ใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่ก็รักษาตามกระบวนการของแพทย์ที่คุณรักษาไป แต่สำหรับใครที่กังวลอยู่กลัวอยู่ สามารถใช้เทคนิคนี้ได้อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เป็นค่าเป็นค่าลงทะเบียนเรียนเนาะ อ่ะเรามาเริ่มข้อแรกเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ข้อแรกง่ายมากๆ ข้อแรก ข้อหนึ่งนะ ให้คุณรับประทานผักผลไม้เพิ่มขึ้น หลักการข้อนี้ง่ายมากๆ เพราะอะไร เพราะเขาพบว่า เวลาที่คุณทานอาหารที่มีกากใยเยอะๆเนี่ย จะช่วยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ในอนาคต เพราะอาหารที่มีกากใยเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรืออะไรก็ตามที่มีไฟเบอร์เยอะๆเนี่ย ที่จะไป ทำให้คุณท้องผูกหรือท้องเสียจนเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้โอกาสที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตเนี่ยลดลงไปมาก อย่างหมอเฟิร์น บางวันทานน้ำเต้าหู้ที่คั้นดื่มเองนะ ก็ช่วยได้แล้ว เพราะในน้ำเต้าหู้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากากใยในนั้นน่ะเยอะมากๆ ถ้าเราทำเองนะ เพราะเราจะไม่ กรองกากใยในน้ำเต้าหู้ออกจนหมด แต่ถ้าใครที่ไม่ได้คั้นดื่มเองเหมือนหมอเฟิร์น คุณสามารถซื้อน้ำเต้าหู้ดื่มได้โดยที่ไปเพิ่มพวกธัญพืช พวกลูกเดือย พวกแปะก๊วย อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้เลยใบไผ่บอกว่าสวัสดีค่ะ เสียงชัดเจน ขอบคุณค่ะ มีคนเช็คให้เราด้วยเนาะอ่าดังนั้น บอกว่าไม่ชอบทานน้ำเต้าหู้เลย ทานผักอย่างอื่นได้ไหมได้ ทานผลไม้อย่างอื่นได้ไหมได้ แต่ถ้าคนที่บอกว่าไม่ชอบทานทั้งผักผลไม้แล้วก็ไม่ชอบอะไรเลยที่มีกากใย เพราะว่าไม่ชอบทานอย่างนี้ คุณสามารถทานไฟเบอร์เสริมก็ได้ ไม่ว่ากันอย่างหมอเฟิร์นบางวันที่ไม่ได้ทานผักผลไม้ผลไม้เยอะก็ทานไฟเบอร์เสริมเหมือนกันนะ แต่วิธีการเลือกก็ให้คุณพลิกดูว่าสกัดมาจากอะไรบ้างที่สำคัญคืออย่ารับเอาสารเคมีเข้าไปเพิ่ม ถ้าคุณจะซื้อไฟเบอร์เสริมทานสำหรับคนที่ท้องผูกบ่อย มีกลิ่นตัวกลิ่นปาก หรือว่าทานยาเป็นกำๆแล้วอยากจะล้างขับล้างสารพิษ อยากปรับสมดุลลำไส้ทานไฟเบอร์เสริมได้ ตัวนี้ที่หมอเฟิร์นทานก็จะเป็นผักผลไม้สกัดหลายตัวเลย แล้วก็มีพวกอาร์ติโชกขมิ้นด้วยที่ช่วยขับล้างลำไส้ปรับสมดุลลำไส้ล้างสารพิษในตับ โอ้ช่วยเยอะมากๆ แล้วก็เลือกที่ดูที่น้ำตาลด้วยต้องไม่มีน้ำตาลข้อนี้ ไม่ต้องทานเหมือนหมอเฟิร์นก็ได้ อันนี้ก็บอกไว้ให้เป็นความรู้วิธีการเลือกไฟเบอร์เนาะอ่า ข้อถัดไป ดังนั้นข้อนี้สรุปง่ายๆเลย แค่คุณรับประทานผักผลไม้เพิ่มขึ้น หรืออาหารชนิดใดก็ได้จะเป็นไฟเบอร์ หรืออะไรก็ได้ที่มีกากใยเยอะๆนะ แค่นี้ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคตได้แล้ว ข้อนี้ใครเข้าใจพิมพ์คำว่ากากใยมา <laughs> ง่ายมากคำนี้พิมพ์กากใยมาเนาะ ถ้าคุณเรียนเข้าใจเดี๋ยวเราจะไปข้อสองข้อถัดไป ข้อต่อไปก็ง่ายมาก ใบไผ่โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ซ้ำ <laughs> มาไฟเบอร์อร่อยอ่าใบไผ่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทานไฟเบอร์เหมือนหมอเฟิร์นเนาะ รสชามะนาวใครที่ชอบดื่มชาลิปตันนะ รสชาติคล้ายกันมากแต่ของเราต่างกับลิปตันตรงที่ไม่มีน้ำตาล <laughs> ต้องบอกก่อนนะ บางคนท้องผูก เพราะว่ามีคนมาปรึกษาหมอเฟิร์นเรื่องนี้เหมือนกัน บางคนท้องผูกแล้วซื้อมะขามแขกหรือยาถ่ายมาทาน คือคุณทานได้นะ แต่ยาพวกเนี้ยต้องทานชั่วคราวเท่านั้น ถ้าทานเป็นประจำหมอเฟิร์นจะไม่แนะนำ เพราะว่าตอนเรียนอยู่ ยาพวกพวกยาถ่ายพวกเนี้ยหรืออย่างสมุนไพรอย่างมะขามแขกเนี่ย แม้คุณจะทานบ่อยๆ สมุนไพรก็ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไปนะ ถ้าคุณทานต่อเนื่องกัน เพราะต้องบอกก่อนว่ากลไกของมันน่ะคือ บีบตัวมากขึ้น จึงทำให้คุณขับถ่ายได้ดีขึ้นนั่นเอง แต่การที่คุณรับประทานจากอาหารที่มีไฟเบอร์อย่างผักผลไม้จริง หรือทานไฟเบอร์เสริมอย่างเงี้ย กลไกของมันก็คือเหมือนคุณทานผักผลไม้จริงๆ แล้วไปเพิ่มใยอาหารในลำไส้ทำให้คุณเนี่ยตื่นเช้ามาก็ขับถ่ายอุจจาระอ่อนนิ่มอย่างนี้ มันคนละกลไกกันเนาะอ่ะ มีคนพิมพ์ไปแถวกากใยคุณการหาบอกกากใยโอเค เรียนเข้าใจกันมากไปแถวว่าถูกใจที่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอร่อย ถ้าเป็นชาเป็นชามะนาวถูกต้องไม่มีน้ำตาลโอเคค่ะ ใครสนใจก็ สั่งซื้อที่ทีมงานได้พิมพ์คำว่า ดีท็อกไปได้เลยเนาะใครสนใจก็ยังมีราคาพิเศษนะปกติกล่องหนึ่งทานได้มีห้าซองหกร้อยเก้าสิบบาท ใครสนใจมีโปรพิเศษถ้าซื้อหนึ่งเดือนจะตกกล่องละหกร้อยบาทนะมาข้อ นำไฟเบอร์นิดนึง ข้อสอง ข้อสองง่ายมาก <laughs> หลายคนอาจจะบอกว่ายากนะ แต่ถ้าคุณทำได้มันคุ้มมากๆ ข้อเนี้ย ข้อสองคือลดความอ้วน พูดง่ายๆ คุณคุณไม่ต้องไปกังวลนะ ไม่ต้องไปชั่งน้ำหนักว่าฉันน้ำหนักเท่านี้เท่านี้ ยิ่งไปชั่งน้ำหนักอ่ะ คุณจะยิ่งเครียด และยิ่งเครียดก็จะอ้วนง่าย ดังนั้น สิ่งที่หมอเฟิร์นจะให้คุณโฟกัส ไม่ใช่น้ำหนัก แต่คือการวัด รอบเอว วัดสัดส่วนดู ง่ายๆ รอบเอวไม่ควรเกินที่ สามสิบห้า นิ้ว เพราะอะไรถึงให้คุณต้องกังวล ไม่ใช่ให้คุณกังวล เพราะอะไรถึงต้องคำนึงถึงข้อนี้โดยเฉพาะ เพราะข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะไปกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยอาจเสี่ยงเป็นมะเร็ง อื่นๆเยอะมากๆ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณอ้วนน้ำหนักเกินเกณฑ์เนี่ย แล้วถ้าคุณมีรอบเอวเกิน สามสิบห้า นิ้วเนี่ย มันจะนำไปสู่โรคมะเร็งมากถึง สิบสาม ชนิดดังในภาพนี้ตั้งแต่หัวจะหลดลงมาข้างล่างเลย ข้างล่างเลยนะคุณ โอ้โห เยอะมากๆ ดังนั้น เทคนิคที่หมอเฟิร์นจะให้ง่ายๆของวันนี้สำหรับข้อนี้ลดความอ้วนก็คือ ให้คุณหลอกสมอง หลอกสมองเลยนะ ให้ผอมลงด้วยเทคนิคนี้ที่เรากำลังจะบอก หลายคนอาจจะบอกว่าหลอกยังไงอะหมอเฟิร์น เราต้องไป เก่งพวกเรียนโภชนาการหรือเข้าคอร์สออกกำลังกายหรือเปล่า เราถึงจะลดความอ้วนได้ดี ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ การหลอกสมองทำได้ง่ายๆ และใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาต่อวันไม่นานจริงๆ ง่ายมากๆ ทำง่ายแค่นี้ เพราะหมอเฟิร์นทำอยู่ทุกวัน <laughs> เพราะ เข้าใจว่าแต่ละคนทำงานไม่ค่อยมีเวลา ถ้าคุณไม่มีเวลาคุณก็ไม่ต้องไปโฟกัสว่าต้องไปออกกำลังกายวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ขอแค่ ห้าถึงสิบ นาทีก็ช่วยได้แล้วเทคนิคนี้ก็คือการหลอกให้หลอกสมองให้ผอมลง ง่ายมากอย่างหมอเฟิร์นยกตัวอย่างนะ หลอกแบบนี้ตื่นเช้ามาคุณก็ทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายของตัวคุณเนี่ย กระฉับกระเฉง อย่างหมอเฟิร์นตื่นมาก็ไปกระโดดแทมโพลีนประมาณ ห้า นาที หรือไปเดินสลับวิ่ง สิบ นาที เท่านี้ทั้งวันทำแค่นี้ แค่นี้ก็หลอกสมองให้ใช้พลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้นแล้วนะคุณ เพิ่มขึ้นกว่าในวันที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย อย่างถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆ ถ้าคุณทำงานอยู่ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยดูกระฉับกระเฉงตลอดเวลา เท่านี้ก็เหมือนเป็นการหลอกสมองให้ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นแล้วนะ ง่ายมากข้อเนี้ยแค่ไปกระตุ้นนิดหน่อยเท่านั้นเอง มันมากกว่าตรงไหน มากกว่าในวันที่คุณไม่ทำเทคนิคนี้เลย เพราะถ้าคุณไม่ทำเทคนิคนี้ ร่างกายก็จะคิดว่า อ๋อ วันนี้ไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน ก็เฉยชาไปแล้ว ระบบเผาผลาญพลังงานก็จะไม่ถูกกระตุ้นเท่าเทคนิคนี้ คุณลองใช้ได้เลย จะช่วยคุณลดความอ้วนได้เลยทันทีที่คุณใช้ ขอแค่ ห้าถึงสิบ นาที ทำอะไรก็ได้ให้กระฉับกระเฉงขึ้น อ่า ใบไผ่บอกว้าว หลอกสมองให้ตื่นตัวกระฉับกระเฉงไง เรามีนักเรียนดีเด่นเนาะ ใครจะเดินบ้างวิ่งบ้างนี้ไม่ว่ากัน ขอแค่ ห้าถึงสิบ นาที หลอกนิดนึง พอทำแบบเนี้ยแค่นี้คุณก็ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นในแต่ละวันละ ง่ายมากๆก็จะเป็นเทคนิคที่ช่วยคุณลดความอ้วนได้เลย อ่า โดยที่ไม่ต้องใช้เวลาเยอะแยะ แต่ถ้าใครที่มีเวลาอยู่แล้ว ก็ออกกำลังกายต่อไป ถ้าคุณมีเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันไหนก็ตามที่ว่างๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงออกได้ <laughs> ไม่ได้บอกว่าห้ามออกกำลังกาย ออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีถูกต้อง แต่ถ้าใครไม่มีเวลาคุณใช้เทคนิคนี้ได้ อ่า ง่ายมากแค่นี้ ใครเข้าใจพิมพ์ หลอกสมองมา เอ่ยาวปะ หลอกสมองเนาะมาข้อเดี๋ยวจะไปข้อที่สามแล้วนะข้อสามนี้สุดยอดมากๆต้องบอกไว้ก่อน ใบพายบอก ห้าถึงสิบ นาทีทำให้ร่างกายของเราใช้พลังงานเยอะขึ้นเผาผลาญเยอะขึ้นโอ้โห สรุปให้เพื่อนที่มาฟังย้อนหลังด้วยหลอกสมองโอเคพิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นข้อสามเลยข้อสามนี้เทคนิคว้าวมากๆถ้าใครใครอาจจะเคยคุ้นหูมาบ้างแล้วเนาะอ่ะข้อสามก็คือ สอนให้ร่างกายกำจัดมะเร็งว้าวไหม เราเนี่ยนะสามารถสอนให้ร่างกายเรากำจัดมะเร็งได้ได้ หลายคน มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในช่วงที่ถ้าหากใครก็ตามนะเคยเป็นโรคมะเร็งอยู่คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือมะเร็งเนี่ยพอมันเกิดขึ้นในร่างกายของเราแล้วเนี่ย เราสามารถกำจัดมันออกไปได้ไหมหมอเฟิร์นบอกคุณตรงนี้เลยว่า ถ้ามันเป็นก้อนใหญ่ๆขึ้นมาแล้วนะ คุณกำจัดไม่ได้แล้วคุณจำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ทำวิธีการรักษาตามขั้นตอนของคุณหมอเนาะแต่ถ้ามันยังเป็นเซลล์เล็กๆอยู่ที่เกิดขึ้นส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายของคุณที่มันยังไม่แสดงอาการที่คุณยังไม่รู้ตัวเนี่ยยังพอแก้ไขได้อะก็คือเทคนิคนี้เลยจะแก้ไขได้ในช่วงที่คุณยังไม่รู้ตัวว่ามีเซลล์มะเร็งอยู่ในร่างกาย ง่ายมาก ซึ่งเทคนิคเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราถ้ามันมีอาหารเหลือเฟือจนเกินไปเมื่อไหร่อย่างเช่นวันไหนที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลที่เยอะเกินความจำเป็นทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานเหลือเฟือเยอะๆเนี่ยมันร่างกายของเราอ่ะก็จะไม่เอาเซลล์เก่าๆที่มันจะกลายไปเป็นมะเร็งมาใช้แล้วไอ้เซลล์เก่าๆที่มันไม่กำจัดออกไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆกลายเป็นมะเร็งที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นดังนั้นวิธีการของมันก็ง่ายมากๆก็คือ คุณสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยกำจัดเซลล์เก่าๆเหล่านี้ออกไปได้หรือเซลล์ที่มันกำลังจะกลายไปเป็นมะเร็งใหญ่ๆเนี่ยได้ภาษาอังกฤษของศัพท์เทคนิคนี้นะก็คือคำว่า autophagy เดี๋ยวขึ้นให้คุณดูเผื่อคุณเอาไป search หาถ้าคุณไปค้นหาคำนี้นะ จะเจอเยอะแยะเลยมันเป็นคำที่แพร่หลายฝรั่งเขาก็รู้กันเนาะมันเป็นเทคนิคที่หมอชะลอวัยหลายๆคนรู้กันมันเป็นเทคนิค autophagy ก็คือเทคนิคที่ ให้ร่างกายเนี่ยกำจัดเซลล์เก่าด้วยตัวของเขาเองอ่ะ ซึ่ง อ่ะถึงไหนละ <laughs> คุณง่ายๆเอางี้คุณต้องรู้อย่างนี้ก่อนเทคนิคนี้มันทำง่ายแค่นี้คือวันมื้อไหนที่คุณควรจะกินหรือมื้อไหนที่คุณควรจะลดอาหารพวกที่มีพลังงานสูงหรือมื้อไหนที่คุณควรจะงดอย่างเช่นมื้อเช้า คุณกำลังจะไปทำงาน คุณก็รับประทานได้เต็มที่เลย ข้าวแป้งอะไรทั้งหลาย กินเต็มที่เพราะว่าร่างกายเอาไปใช้หมดอยู่แล้ว เพราะคุณทำงาน แต่ถ้ามื้อเย็นเป็นมื้อที่ควรจะงดอาหารพวกที่มีพลังงานสูงอย่างพวกข้าวแป้งน้ำตาลลง เพราะคุณกำลังจะพักผ่อนจะไปนอนในกลางคืนแล้วเนาะ คุณก็ลดเท่านั้นเอง และมื้อดึกไม่ควรทานอย่างยิ่ง คุณก็ไม่ควรทาน แค่นี้ทำแค่นี้จริงๆ แค่เราต้องรู้ตัวเองว่ามื้อไหนควรงด มื้อไหนควรทาน เท่านี้ก็จะไปช่วยทำให้ระบบเนี่ยทำระบบออโตฟาจีทำงานได้ดีขึ้นแล้ว เท่านี้ง่ายมากๆ ซึ่งเทคนิคเนี้ยหมอเฟิร์นได้รวบรวมไว้ที่จะนำไปสอนคอร์สที่กำลังจะสอนในเดือนหน้านี้เนาะ ชื่อว่า เก้า เทคนิคพิชิตมะเร็ง มีเทคนิคนี้อย่างละเอียดอยู่ในนั้นด้วย ใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะให้โปรโมชั่นตอนท้ายเนาะ เทคนิคนี้ก็ แค่คุณทำแค่นี้ก็จะกระตุ้นแล้ว กระตุ้นให้ ออโตฟาจีเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นง่ายมากๆ ใครก็ตามนะ อ่า มีคน คุณไปลินหรือเปล่าว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกันบอกหลอกสมองให้ผอมลง ข้อนี้ใครเข้าใจพิมพ์สามมา เทคนิคนี้เนาะ ใครมีคำถามถามได้เลยนะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นขยายความให้ ข้อนี้ง่ายสุดๆ หมอเฟิร์นเชื่อว่าคุณทำได้ คล้ายๆกับ ไอ เอฟ เลย แต่ว่าอันเนี้ยง่ายกว่านิดนึง ก็คือคุณสามารถทานได้ปกติ เพียงแต่คุณแค่ต้องมีสติรู้ตัวว่า โอเค มื้อนี้ฉันทานได้ทานเลย เพราะว่าฉันจะเอาพลังงานไปใช้จนหมด มื้อนี้ฉันไม่ควรทาน เพราะฉันกำลังจะพักผ่อนแล้ว ก็ให้ลดอาหารที่มีพลังงานสูง ส่วนถ้ามื้อกลางดึกฉันไม่ควรทาน เพราะว่าร่างกายไม่ได้นำไปใช้ ตอนเย็นคุณก็ทานนิดเดียวให้มันพอครอบคลุมกลางคืนไม่ตื่นมาหิวกลางดึก อันนี้ก็โอเคละ เท่านี้ ร่างกายของคุณ ก็จะทำงานในระบบเนี่ยดีขึ้นแล้ว อ่า มันก็จะช่วยคุณกำจัดเซลล์เก่าๆ เซลล์ที่ไม่จำเป็น เซลล์ที่กำลังจะกลายไปเป็นเซลล์มะเร็ง แค่นี้ทำได้ คุณทำได้แน่นอน หมอเฟิร์นเชื่ออย่างนั้น ส่วนสุดท้ายสำหรับใครก็ตามนะที่ ต้องการอยากเรียนเทคนิคแบบเนี้ยลึกๆ ซึ่งมันมีหลายแง่มุมมากๆในเรื่องของการกำจัดโรคมะเร็งเนาะ ที่เกี่ยวกับวิธีการป้องกันมะเร็ง คุณสามารถลงทะเบียนเรียนก่อนได้สำหรับคนที่สนใจจริงๆเท่านั้นนะ ที่สนใจจะเรียนเทคนิคต่างๆเหล่านี้เท่านั้น ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเนาะ <laughs> ต้องบอกก่อนเลย ใครก็ตามที่สนใจ คอร์ส เก้า เทคนิคพิชิตมะเร็ง คุณปกติราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่วันนี้ถ้าคุณลงทะเบียนก่อน หมอเฟิร์นให้ราคา Early Bird ก็คือราคาพิเศษเลย เหลือ เพียงราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่จำกัด เก้า คนแรกเท่านั้นนะ ให้พิเศษมากๆ เพราะว่าอยากให้คุณเนี่ยรู้เทคนิคอย่างเยอะๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งให้มากที่สุด ใครสนใจสามารถ ซี เอฟ มะเร็งได้เลย แล้วเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้คุณลงทะเบียนเนาะ ซึ่งวันนี้ก็หวังว่าสามเทคนิคนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ย ปลอดภัยจากโรคมะเร็งได้อย่างแน่นอนถ้าคุณทำตามอ่าเรามาสรุปข้อแรกให้ทานผักผลไม้เพิ่มขึ้น ข้อสองก็คือให้คุณลดความอ้วนง่ายๆ รอบเอวไม่ควรเกิน สามสิบห้า นิ้ว ข้อสามก็คือ เทคนิค autophagy ก็คือสอนให้ร่างกายกำจัดมะเร็ง ใครสนใจอยากเรียนแบบหลายแง่มุมลงลึกอีกนิดนึง ซึ่งหมอเฟิร์นรวบรวมไว้หมดแล้วหนึ่งในนั้นก็มี autophagy แบบละเอียดยิบในนั้นด้วย เป็น เก้า เทคนิคพิชิตมะเร็ง ใครสนใจ ซี เอฟ มะเร็งได้เลย เป็นราคาพิเศษเฉพาะ เก้า คนแรกเท่านั้น วันนี้ก็ หมอเฟิร์นก็ไปแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์วันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่องนี้ให้คุณฟังบ่อยๆ สอนเรื่องนี้แล้วมันมากๆ เพราะว่าแน่นอนคนไทยกังวลเรื่องนี้เยอะ หลายอย่างเกี่ยวกับมะเร็ง แล้วหมอเฟิร์นเนี่ยอ่าน ได้เรียนมีโอกาสเรียนกับหมอเก่งๆหลายๆท่านทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือ ภาษาอังกฤษหลายๆเล่มที่เกี่ยวกับเทคนิคการป้องกันมะเร็งเยอะมากๆ ก็จะเอามาสอนคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> อ่า โอเคค่ะ คุณกันหาส่งดอกกุหลาบมาให้ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมี สุขภาพที่ดีขึ้นและ